ครับผมก็ขอสวัสดียามค่ำคืนสำหรับ FC soonthornchai นะครับในคลิปนี้จะพามาชมไม้ประดับ มงคลสวยๆนะครับ ชื่อของเขามีความเป็นมงคลนาม และที่ เห็นอยู่นี้ก็คือต้นห่อเงินห่อทองนะครับ นี่ครับ ลักษณะของเขาเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ชอบ แสงบริเวณร่มลำไรนะครับ ดินที่ใช้ปลูกเป็นปุ๋ยคอก หรือว่าปุ๋ยที่มีอินทรีย์วัตถุที่สำคัญครับใส่กาบมะพร้าวรองก้นกระถางแล้วก็ เน้นให้สามารถ ระบายน้ำได้ดีนะครับ การปลูกเลี้ยงขยายพันธุ์โดยวิธีการ แยกกอครับ ก็ถือว่าเขามีใบที่สวยงามนะครับหยิกโค้งงอ นะ แล้วก็ถือว่าเป็นไม้ประดับมงคลที่ ตามความเชื่อส่วนบุคคลก็คือ ถ้ายิ่งห่อมากก็คือ เปรียบเสมือนการห่อทรัพย์ ห่อเงินห่อทองครับ นี่ครับ ยิ่งห่อมากก็แสดงว่าเก็บเงินได้มากนะครับ ยิ่งถ้าออกดอกก็ ยิ่งจะ เรียกว่า ดึงดูดทรัพย์นะฮะ แล้วก็เสริมสิริมงคลให้กับผู้ที่ปลูกเลี้ยงนะครับเนี่ย การรดน้ำวันละ1 ครั้งนะอาจจะเป็นช่วงเช้าหรือ ช่วงเย็นนะครับ การบำรุงดูแลใส่ปุ๋ยง่ายๆแล้ว ใช้ปุ๋ยคอกนะครับ หรือปุ๋ยมูลสัตว์ หรือจะเป็น มูลไส้เดือนก็ได้นะครับ 3-4 เดือนใส่ครั้งหนึ่งฮะเนี่ย ใบเขามีความสวยงามสีเขียว เข้มหยักโค้งดู มีความเป็นศิลปะ เนี่ยน่าปลูกมากๆเลยเนี่ย ตอนนี้ที่โคนต้นสังเกตที่โคนต้นเขาจะมีรากไหลแล้วก็ แตกกอขึ้นมาค่อนข้างจะได้หลายต้นเลยนะเนี่ย นิยมปลูกใส่กระถางนะครับแล้วก็เก็บไว้บริเวณร่มลำไรจะเหมาะมาก นอกจากจะใส่กับมะพร้าวสับ รองก้นกระถางค่อนข้าง สัก2 ใน 4 ส่วนนะ2 ใน 4 ส่วน หรือว่า2 ใน 5 ส่วนของ ก้นกระถางนะจะเหมาะมากครับ เป็นพืชที่ไม่ได้ชอบความชื้นแฉะนะ ที่จริงแล้วสามารถปลูกเลี้ยงกับดินทรายก็ได้นะครับ ดินร่วนปนทรายฮะขอไปฮะ หรือจะมีการใส่ถ่านที่ก้นกระถางก็ได้เช่นกัน เนี่ย ต้องบอกเลยว่าผมเองก็ได้เปลี่ยนดินอยู่บ่อยครั้ง จนตอนนี้เขาสามารถแตกกอ ให้ได้แล้วนะครับลุ้นมาก ช่วงหนึ่งที่มีกระแสก็ราคาค่อนข้างแพงครับต้นหนึ่งสูงสัก 15-20 เซนก็ขายกันหลักร้อยเลยนะฮะ 300-500 เลยทีเดียวนะไม่ธรรมดา เนี่ย ไม้มงคล ห่อทรัพย์นะเนี่ย ยิ่งห่อมากก็ เก็บเงินได้มากนั่นเองนะต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่โดยลักษณะถ้าเป็นเรื่องของไม้ประดับก็ต้องบอกว่าเขามีความสวยงาม ยิ่งถ้าปลูกเลี้ยงลงดินก็จะโชว์ก้านใบสีเขียวอ่อน ใหญ่ยักษ์ใบที่ใหญ่ยักษ์นะครับเนี่ย น่าปลูกมากสวยงามโดดเด่น เนี่ย สีเขียวเข้ม ก็มารอ การ แยกขยายอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลุ้น การโชว์ดอกของเขานะครับ นี่ต้องบอกว่าผม เลี้ยงมาเข้าปีที่2นะครับ เนี่ย โอกาสนี้เขาก็เริ่มแตกให้ดูแล้วนะช่วงแรกเป็นการเรียนรู้เป็นการศึกษาผมก็ยัง อาจจะมีการรดน้ำบ่อยเกินไปเขาอาจจะมีการเฉา หรือว่าอยู่กับแดดมากเกินไปก็ใบก็ เฉาเช่นกันนะฮะก็เลย เก็บ ไว้บริเวณร่มลำไรแสงแดดเนี่ยประมาณ 30-40% น่าจะเหมาะนะฮะ หรือบริเวณเนี่ย ใต้ ร่มไม้ใบบังเนี่ยเหมาะเลยนะฮะ น่าปลูกมากเขามีความสวยงาม แล้วก็อีกหนึ่งกระถางก็ภูมิใจนำเสนอเช่นกันเพราะว่า ก็รอดแล้วตอนนี้มีแตกใบมา3ใบแล้ว คือการเปลี่ยนดิน ได้ผลนั่นเองครับ เนี่ย วัสดุปลูก ที่เหมาะสม นะครับเขาก็จะแตกมาตอนนี้ นะครับการรดน้ำ ก็อยากจะย้ำเตือนนิดนึงครับวันละ1ครั้งนะครับ จำเป็นมากเขาชอบความชื้นระดับหนึ่ง แล้วก็อยู่บริเวณร่มลำไรนะครับผม เนี่ย สวยงามมาก ไม้ประดับมงคลนะครับ ครับผมสำหรับในคลิปนี้ ก็ต้องขอขอบคุณ ในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมเลยนะครับ โชคดีมีชัยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ